จะปิดตรงไหนยังไม่รู้เลย ถ่ายต่อแล้ว ตอนแรกกลัวจะโดนน้ำไง เดี๋ยวเธอโดนปั๊บแล้วเราก็หลบเอา เออ ที่โดนเปล่าอ่ะ นี่ไง ถึงอะไรนะตรงนี้วัดเทียมวรนุชมั้ง นี่ใช่ป่ะ เออเขามีของขายด้วย โหทางเข้า ตรงนี้เริ่มแน่นแล้วอ่ะคุณ เดี๋ยวก่อนนะ เราเดินเราอย่าเพิ่งเข้าไหมคุณลมเราเดินทะลุนู่นไปก่อน จะถ่ายรูปอะแต่ข้างในเราไม่ได้อยากเดินเข้าไปหรอก โหปิดก่อน คุณคะตอนนี้ดิฉันมาเดินแถว แถวบางลำพู ใกล้ๆใกล้ๆถนนคนเดินข้าวสารแล้วนะ ตอนนี้เริ่มมีคนเยอะแล้วอะ โอ้โหแต่หายใจไม่ออกมากคุณเลยร้อนมาก เพราะว่าเอารถไปจอดในสนามหลวงเนาะ แล้วก็เดินมา เข้าสู่ทางนี้แหละ ที่เดินมาโหหายใจไม่ออกเลยอะ ก็บอกกับพรรคพวกว่าจะมา ตลาดไม่ได้สิถนนคนเดิน ข้าวสาร ก็มาตามคำพูด เดี๋ยวจะหาว่า พูดไปงั้นงั้น อันนี้พูดจริงทำจริงนะ แต่เหนื่อยมากคุณเอ้ย ร้อนอะ ร้อนมากแต่ตอนเนี้ยมันแค่ บ่ายโมงเท่าไหร่นะ บ่ายสองโมงแล้ว เราก็ขับรถไปรอบๆแล้วก็วนมาจนกระทั่งมาจอดที่ เออ ในสนามหลวงอะเอาเอาเอารถรถจอด แล้วก็เดินทะลุมานี่ มาถึงตรงนี้แล้ว ถ่ายหน่อย <laughs> เออนี่ก็เจอเมื่อกี้ก็เจอ คือไม่ได้คิดว่าจะอยู่ยัน สามสี่ทุ่มเนาะ เพราะว่าคนมันจะเยอะเกินไงเรากลัว อ๋อต้องเข้าด่านตรวจด้วยนะ คงจะ ตรวจอะไรมีอะไรอะไร ในในกระเป๋าไหม เราก็ไม่มีอะไรหรอก อ๋อ นี่เหรียญกระสาบเก่าสิที่ พิพิธภัณฑ์เหรียญกระสาบ นี่ไง เยอะเลย อ๋อน้ำนี่คือน้ำขาย ไป อันนี้นะคุณร้านอ้วนโภชนาของเยาวเยาวราชนะ อันนี้คือหมูแดง อันนี้คือก๋วยจั๊บ อันนั้นคือหมูกรอบ อันนี้คือ signature ของร้านเขาเลยนะ เราก็สั่งมาตามนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามกินอย่างอื่นด้วย เพราะงั้นเนี่ยมันต้องผสมกัน ได้หลายร้าน จะรอว่าวันเนี้ยเราจะกินได้กี่ร้าน เพราะว่ามันคงอิ่มเยอะแหละ แต่จะพยายามเนี่ย เราจะเดินลุยไปเรื่อยๆว่าร้านไหนที่เป็นร้านดังของเยาวราช หากินให้ทั่วเลยวันเนี้ย โอเคจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทานอาหาร เป็นร้านดังของเยาวราชนะ เมื่อกี้ดูชื่อร้านมาแล้วแหละ แต่ตอนนี้ลืม เดี๋ยวถ้ายังไงอะเราจะถ่ายให้ดูนะ ว่าเขาขายดียังไง โอ้ขายดีมาก
นี่หมูล้วน อยาก
อ่า อันนี้คือก๋วยจั๊บ คุณลองสั่งก๋วยจั๊บ นี่ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
อะไรนะครับ
ชื่อร้านอะไรที่เนี่ย
อ้วนก๋วยจั๊บ
อ้วนก๋วยจั๊บโอเค
โภชนา
ขอบคุณมาก ร้านนี้ชื่ออ้วนก๋วยจั๊บ เราก็มาตามรอยคนอื่นเขาที่มาทานนะนะ แล้วร้านเนี้ยคนเขาเยอะมาก นู้นนะ แล้วข้างใต้เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคุณ เรามานั่งข้างใต้ ตรงนี้เขาเรียกว่า อะไรนะโต๊ะสาม แต่ตรงเนี้ยเขาเรียกเป็นซอย คือซอยสามโต๊ะสามเนี่ย เออเนี่ยแล้ว
อยู่ในซอยโต๊ะที่สาม
เออแต่ซอยนี้ก็คือหมายถึงว่าอยู่ข้างใต้ อะไรนะที่นั่งใต้ใต้บันได เออเนี่ย เก่าๆเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเป็นร้อยๆปีแล้วมั้งนะ เออเราก็สนุกนะ เพราะเราก็มาตามรอยคนอื่นเขาเหมือนกัน เออ ทีนี้เราก็สั่ง ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง แล้วก็ก๋วยจั๊บเท่าที่เขามีอะเนาะ เออ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาอย่างอื่นกินอีก ก็วันเนี้ยจะลุยที่เยาวราชเยอะแยะเลย